สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านหนองจูดครับ
บ้านหนองจูดสถานศึกษาขยายโอกาส เตรียมความสามารถฝึกฝนสร้างคนเก่งกล้า
ภาวะของโลกปัจจุบันกำลังเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อมต่างๆ มากมาย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า เช่น ขยะ มลพิษ น้ำ พลังงาน และอนามัย โรงเรียนบ้านหนองจูดได้ตระหนักและเห็นความสำคัญต่อปัญหาสิ่งแวดล้อม และการสำนึกในคุณค่าของสิ่งแวดล้อมที่ดี เป็นแรงกระตุ้นในการสร้างสรรค์สิ่งแวดล้อมให้ดีขึ้น จึงจัดให้มีระบบการบริหารจัดการด้านสิ่งแวดล้อมศึกษา ส่งเสริมสนับสนุนให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาด้านสิ่งแวดล้อม โดยการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ด้านสิ่งแวดล้อมที่สอดคล้องกับบริบทของท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นอย่างหลากหลาย โรงเรียนดำเนินการโครงการส่งเสริมสุขภาพ ผลิตน้ำยาอเนกประสงค์รักสิ่งแวดล้อมที่มีความสะอาด ปลอดภัย ราคาถูก ประหยัด ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม โดยการทำงานแบบมีส่วนร่วมบนพื้นฐานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สร้างเครือข่ายการมีส่วนร่วมในโรงเรียน และภาคีเครือข่ายการมีส่วนร่วมจากบุคคล และหน่วยงานภายนอก ได้แก่ นางจันนิภา หวานสนิท ปราชญ์ชาวบ้านด้านภูมิปัญญาพืชสมุนไพรพื้นบ้าน และกองทุนหลักประกันสุขภาพ องค์การบริหารส่วนตำบลดินอุดม อำเภอลำทับ จังหวัดกระบี่ สนับสนุนงบประมาณ สามหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาท การผลิตน้ำยาอเนกประสงค์รักสิ่งแวดล้อม มี สาม สูตร ได้แก่ สูตรน้ำยาล้างมือถนอมผิวจากฟักข้าว สูตรน้ำยาล้างจาน จากมะนาว มะกรูด น้ำด่างขี้เถ้าไม้ยางพารา และสูตรน้ำยาล้างห้องน้ำ จากมะนาว มะกรูด ส้มโอ ตะไคร้หอม และน้ำด่างขี้เถ้าไม้ยางพารา สวัสดีค่ะ วันนี้โรงเรียนบ้านหนองจูดจะมาสาธิตการทำน้ำยาอเนกประสงค์รักสิ่งแวดล้อม สูตรน้ำยาล้างมือถนอมผิวจากฟักข้าวค่ะ ส่วนผสมของน้ำยาล้างมือมีดังนี้ค่ะ เอ็น เจ็ดสิบ เอฟ ยี่สิบสี่ ผงฟอง ผงข้น กรดมะนาว หัวน้ำหอม น้ำสมุนไพร ฟักข้าว น้ำมะกรูด เจ็ดสิบ เอฟ ยี่สิบสี่ ผงฟอง ผงข้นใส่ลงไป และตามด้วยน้ำฟักข้าวลงไปค่ะ เมื่อส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้ว พักไว้หนึ่งคืน และหลังจากนั้นนำมาบรรจุใส่ขวดพร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ผลการดำเนินงาน โรงเรียนสร้างการเรียนรู้ให้เกิดกับครูและบุคลากร นักเรียนและชุมชนอย่างเป็นรูปธรรม มีพฤติกรรมที่รับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ด้านการช่วยลดการใช้สารเคมี มีสุขอนามัยที่ดีเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และดำรงชีวิตอย่างปลอดภัย ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สามารถนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน
หลีกเลี่ยงการใช้สารเคมี เพื่อสุขอนามัยที่ดี มาใช้น้ำยาอเนกประสงค์รักสิ่งแวดล้อมกันนะคะ